มีเทคนิคของใครของมันนะ แต่ว่าขอให้มีความสุขกับความไม่มีกิเลสใช้ได้สุขไงก็ได้สุขแบบไม่สุขสุขแต่แบบไม่มีกิเลสนะ ก็ถือว่าบรรลุเป้าหมายเดียวกันเพราะแต่ละคนมีเบื้องหลังมาไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นในนิยามของสุขจะนิยามยังไงได้แต่มาลงที่ว่าสุขได้แต่อย่าใช้กิเลสเป็นตัวนำนะใช้ธรรมเป็นตัวนำใช้ได้นะ ซึ่งก็ <coughs> คุณประจวบมีอะไร หลายๆอย่างที่น่าสนใจแต่ก็ อัน สุดท้ายนี่สำคัญ คือขับรถ ให้ชำนาญ ต้องเอาจุดนี้ไปคิดต่อนะ ถ้าไม่ชำนาญโอกาสเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย คำว่าชำนาญมาหมายถึงว่าต้องซ่อมรถเป็นด้วยถ้ารถเสียนะ <laughs> ไม่ใช่ขับชำนาญอย่างเดียว รถเสียที่ไหน ซ่อมได้ด้วยนะ แต่ถ้าหากว่าถ้ารถเสียยังซ่อมไม่ได้ไม่ถือว่าชำนาญจะขับเก่งเฉยๆแต่ยังไม่ชำนาญเพราะยังซ่อมไม่เป็นนะ ถ้าได้สองอย่างนี้เราก็เรียกว่าวิเศษเลยนะ ก็ได้สักท่านหนึ่งขอคุณจิราพรนะ
นี่นะคะ ก็ มาคราวนี้ก็คือโจทย์ก็เหมือนคุณประจวบอะค่ะ เหมือนคุณประจวบเพราะว่า ดิฉันนี่เวลาหลวงพ่อพูดอะไรปุ๊บเนี่ย จะเป็นปริศนาธรรมตลอด แล้วพอเอามาปฏิบัติเนี่ยมันก็จะเกิดผลตลอด และทีนี้ที่มาคราวนี้ก็คือมาจากการ คัดลอก ซีดีธรรมะของหลวงพ่อเมื่อกี้ฮะ สัตตานังวิสุทธิยาเนี่ยมันกินใจมาก กินใจมากตรงนี้แล้วก็ แล้วมันจะมีรายละเอียด สติปัฏฐานสูตรแบบเคลื่อนไหวของหลวงพ่ออันนี้หลวงพ่อเนี่ย ส่งไฟล์ไปบังคับให้ถอดเลยนะคะก็เลยบอกว่าอ๋ออันนี้คือเป็นเรื่องที่หลวงพ่อจงใจให้เรารู้ ซึ่งเรามัวแต่ไปอยู่กับโลกโลกแล้วก็ไม่ได้มาสนใจตรงนี้เนี่ย ก็เลยมาศึกษาตรงนั้นแล้วก็มันจะมีที่แบบหลวงพ่อให้สังเกตเวทนาทางกายอันนี้คือวิธีขับรถนั่นเองอะว่าจะขับยังไงให้ชำนิชำนาญคือเข้าใจอย่างนี้ก็เลยมาสังเกต ระดับของเวทนาทางกายนะคะจาก เริ่มจากที่เวลาเราเปลี่ยนเรานั่งนานๆอย่างนี้ก็สังเกตเวลาเปลี่ยนก็จากมันหนักมากๆนี่มันเวลาเราค่อยๆเปลี่ยนเนี่ยมันจะระดับมันลดลงยังไง แล้วพอนั่งไปสักพักเนี่ย ระดับ มันเพิ่มขึ้นยังไง ไอ้เวทนาที่ความหนักความตึงความเคร่งค่ะคือมาสองข้อนี้คือมาสังเกตตรงนี้ แล้ว ก็ดูไปเรื่อยๆนะแล้วก็ รู้สึกว่าจิตมันตั้งมั่นขึ้นแล้วก็ความรู้สึกตัวเนี่ยมันชัดเจนขึ้นเวลาเราเดินเราไปมันจะเห็นกายไหว มันขยับตรงไหนมันรู้หมด บางทีมันก็รู้ทั้งตัว มันจะหนักรู้หนักที่หนึ่งแต่ว่ามันกระจายไปทั้งตัวเราก็จะเห็นไหวๆไหวๆไปเวลาเดินไปเนี่ย เท้าก็จะเดินรู้ทุกก้าวรู้ขนาดว่า เวลาเราก้าวไปเนี่ยเท้ามันตึงยังไง มันหย่อนยังไงมันกระเพื่อมยังไงเนี่ย แต่ว่าพอทำไปเนี่ยบางทีมันหนักไปมันเพ่งมากไปเนี่ยเราก็ปรับมาเบาหน่อยไหมสังเกตว่าเอ๊ะมันหนักไปทั้งบ่าคอตึงไปหมดเลยอย่างเงี้ยเอ๊ะมันมากไปไหมเรามันชัดเกินไปป่ะเราก็ค่อยๆปรับแล้วพอมาค่อยๆทำอย่างนี้ก็ปรากฏว่ามันจะไม่เห็น เส้นกลางเส้นกลางที่ซึ่งตัวเองเข้าใจคือมัชฌิมานั่นเอง เส้นกลางที่มันจะเปรียบได้สองอย่างก็คือ เหมือนกับว่ามันรู้ฝั่งหนึ่งแล้วก็มันเพลินฝั่งหนึ่ง ทีนี้มันก็จะชักกระเยาะกันถ้าสมมติว่าเราตั้งใจรู้มากไปเนี่ยมันก็จะดึงไปทาง รู้ชัดมากมันก็เหมือนเป็นเพ่ง ก็เพ่งไปตึงไปทั้งตัว นะแล้วพอเราดึงมาทางเพลินอย่างเงี้ยดึงไม่หน่อยดึงไม่หน่อยพอบางทีมันดึงมากไปมันก็ไปเลย ความคิดโฉบเข้ามาเลยแต่ถ้าเรามาอยู่ตรงกลางนี่ความคิดไม่โฉบเข้ามามันก็จะเป็นเส้นตรง ซื่อๆโปร่งๆเบาๆสบาย มันจะเห็นตรงนี้ค่ะที่มาคราวนี้ แล้ว พอมาได้ยินหลวงพ่อบอกว่า ไอ้ตัวปกติไอ้ตัวตรงกลางเนี่ย ถ้าเรารู้สึกตัวเนี่ยเบาโล่งโปร่งสบายเนี่ยมันจะตัด อดีตอนาคต อันนี้มันเก็ตเลยค่ะหลวงพ่อมันก็เก็ตขึ้นมาเลยโอ้ ไอ้ตรงนี้ที่เองที่เราหากันแต่ว่าเราข้ามไปข้ามมา อันนี้ไคลแม็กซ์มันคืออยู่ตรงนี้ ก็มาได้ตรงนี้ค่ะตรงนี้ก็มาสังเกตความคิด อะไรวะเนี่ยไอ้ ความฟุ้งไอ้นิวรณ์ห้ามันมาแต่ว่าน้อยวันแรกนี่ก็จะง่วงแต่ว่า มันจะเห็นก่อนมันจะเห็นก่อนมันจะค่อยๆค่อยๆมาจะเห็นก่อนแต่บางทีก็ลองนะลองไม่เปลี่ยนไม่อะไรไม่ปรับระดับเวทนาเนี่ย ทางกายเนี่ยไม่ปรับพอไม่ปรับปั๊บเนี่ยมันจะมามากเข้ามาเข้าบางทีก็อย่างนี้แต่บางทีก็ สายโยกโยกก็คือเวลาโยกโยกนี้ก็ดูระดับ ของเวทนาที่มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยก็ดูไปเนี่ยมันก็หายไปเองบางทีมันก็หายไปเอง แต่บางทีไม่หายก็ทำอย่างนี้แกล้งทำอย่างนี้ เดี๋ยวมันโล่งมันจะไม่มีซึมเลยค่ะถ้ามันได้สะบัดอย่างนี้ <laughs> มันก็จะไม่ซึม มันจะโล่งมันเหมือนไม่ได้ผ่านความง่วงมาเลยแต่ปกติถ้าเรามีความง่วงอยู่เนี่ยเวลาเราฝืนขึ้นมาอย่างเงี้ยหรือว่าอย่างงี้หรือเปลี่ยน อิริยาบถไปเลยหรือเปลี่ยนอารมณ์ไปเลยเนี่ย บางทีมันยังมีซึมๆอยู่แต่ว่าถ้าได้สะบัดหัวนี่มันหายไปเลย อันนี้ก็คือ สรุปก็คือทำอย่างนี้หลวงพ่อก็คือมาทำธรรมวิจยะให้ เจ้าค่ะแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็คือมันก็จะเหลือตรงที่ว่า มันเสถียรไหมนะเจ้าค่ะหลวงพ่อบางทีมันก็จะหมุนติ้วๆมันยังไม่เสถียรนะเจ้าค่ะเหมือนเน็ตไม่เสถียรหลวงพ่อเปรียบเทียบให้ฟัง ก็ต้องกราบ ขอบพระคุณหลวงพ่อนะคะที่ช่วยชี้แนะช่วยเคาะขนาดว่าอยู่ไกลเนี่ยบางทียังไลน์มา เตือนสติอยู่บ่อยๆก็คือเห็นความสำคัญแล้วว่าต้องทำเรื่องนี้แล้วมันมีบางเรื่องที่มันยังวางไม่ได้มันถ้าพูดถึงวางมันวางเองนะคะไม่ใช่ว่าเราจะไปบังคับให้มันวาง เรื่องบางเรื่องแค่เราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆทำแบบฝึกหัดที่หลวงพ่อให้ทำเนี่ย มันวาง คือมันไม่เอาเลย แต่ถ้าเรื่องบางเรื่องมันยังวางไม่ได้มันก็จะมาเป็นความคิดกลับไปกลับมาคิดซ้ำๆซากๆอยู่ตรงนั้นมันตัดปุ๊บเดี๋ยวมาอีกตัดปุ๊บมาอีก แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ชอบมาคิดก็คือ เดี๋ยวนี้มันจะเนียนๆนะคิดชั่วๆไม่ค่อยมีแต่มันจะเนียนว่าดีไง คิดเรื่องดีเหมือนที่บอกว่า ไปสอนคนโน้นไปสอนคนนี้อะไร ถึงได้ระวังตัวว่าจะสอนใครจะระวังมากกลัว จะหลงกลมัน <laughs> ที่หลวงพ่อบอกช่วยสอนคนนั้นหน่อยคนนี้หน่อย โยมต้องมาคิดกันว่าเอ๊ะมันเป็นความอยากของเราหรือเปล่าตรวจสอบก่อน <laughs> ก็ ขอแชร์ประสบการณ์แค่นี้ค่ะ